สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน ชวนชมที่ท่านได้รับชมไป ซึ่งก็คือกระถางที่ตั้งอยู่ข้างๆผมนี้สายพันธุ์ของเขาก็คือสายพันธุ์เพชรพันล้านนะครับต้นแม่ของเขาเนี่ยอยู่ที่สวนของพี่ตู่หนองจอก ผมเพาะไว้ทั้งหมด10 เม็ดนะครับโดยใช้ดินเก่ามาเพาะเพราะว่าผมต้องการที่จะทดลองปุ๋ยบางตัวนะครับซึ่งมีบริษัทผลิตปุ๋ย ส่งมาให้ทางทีวีชวนชมเนี่ยทดลอง ซึ่งก็มีการพูดคุยกันว่าถ้าหากผมทดลองได้ผลแล้วเนี่ย ก็จะทำการรีวิวลงโฆษณาทางช่อง YouTube แต่ปรากฏว่าใน ภายหลังเนี่ยนะครับ ทาง ผู้บริหารของบริษัทบอกว่า ยังไม่ได้ตั้งงบประมาณสำหรับการเผยแพร่ในช่องทางนี้ ก็มีอันยกเลิกไปแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่า ชวนชมที่เพาะชุดนี้นะครับ มี การเติบโตเป็นที่น่าพอใจนะครับจะสังเกตเห็นว่าลำต้นของเขาเนี่ยอ้วนเหมือนถังเบียร์เลยนะฮะแทบทุกต้นเลยทั้งหมดที่เพาะไว้10 เม็ดนะครับเกิดมาเนี่ยทั้งหมด 1 2 3 4 5 ทั้งหมด6ต้นนะครับอีกต้นหนึ่งผมทดลองแยก กระถางก่อนส่วน 5 ต้นนี้ จะให้เขาแตกกิ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้ทรงพุ่มของเข้ามาก่อนที่จะทำการแยกต่อไปพร้อมกับตัดแต่งรากด้วยในช่วงนั้นนะครับก็จะทำให้กิ่งของเขาที่แตกออกมา ก็หยุด จะทำให้ได้ทั้งช่วงล่างก็ได้สมดุลในขณะที่ช่วงบนกิ่งก้านของเขาก็ไม่ยืดยาวนะครับอันนี้ก็เป็น แผนการที่ผมวางไว้สำหรับการปั้นชวนชมรุ่นนี้กระถางนี้สายพันธุ์นี้นะครับซึ่งเป็นชวนชมที่อยู่ในโครงการชวนชมเชิงประณีต ท่านไหนที่อยากจะได้ชวนชมที่พ่อเลี้ยงตามโครงการชวนชมเชิงประณีต ติดตามข่าวสารได้ ทุกช่องทางนะครับ ส่วนรุ่นก่อนหน้านี้ ราชินี พันดอกกิ่งใหญ่ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับตอนแรกผมกันไว้1ต้นแต่ก็ทนลูกตื้อไม่ไหวนะครับในที่สุดก็จำใจต้องปล่อยไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าจำใจหรอกฮะผมก็มีความสุขในการที่จะปล่อยให้กับผู้ที่สนใจแล้วครับเพราะว่าเห็นความตั้งใจของท่านที่อยากจะได้ราชินีพันดอกกิ่งใหญ่ ไปเลี้ยง ราชินีพันดอกกิ่งใหญ่ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่พี่ตู่เพาะไว้แล้วผม ทำการยกตุ้มแยกกระถาง แต่ว่าเราไม่ได้ตัดแต่งรากนะครับก็ทำให้กิ่งก้านของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยืดยาว ตอนนี้ผมถอนออกมาทั้งหมดแล้วนะครับประมาณ30ต้น30กระถางได้วันนี้ก็นั่งตัดแต่งรากทั้งวันเพื่อที่จะวางโครงสร้างช่วงล่างของเขาเนี่ย ใหม่นะครับ ส่วน ช่วงบนก็คือพุ่มของเขาเนี่ยในอนาคต หลังจากที่รากของเขาเดินแล้วต้นโตเต็มที่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะทำการตัดทด ตัดแต่งต่อไป ตอนนี้ผมยังไม่ปลูกนะครับ ท่านใดที่อยากจะได้ชวนชม ราชินีพันดอก กิ่งใหญ่ ไปเลี้ยงไปปั้นไปทดสอบฝีมือท้าทายอำนาจของทีวีชวนชมก็ ทักผมมาได้นะครับ มันมีทั้งต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เล็กที่สุดเลยก็150 บาทนะครับใหญ่ที่สุดก็อยู่ประมาณ300ประมาณนั้นถ้าหากว่า ซื้อหลายต้นผมก็จะลดให้ละกันนะครับ ส่วนต้นที่ วางอยู่ ข้างๆผมต้นนี้ สายพันธุ์ของเขาก็คือสายพันธุ์ ระฆังสำราญนะครับถ้าหากว่าท่านใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ชวนชมเนี่ยเห็นผิวพรรณ เห็นผิวของใบเนี่ยก็คงจะรู้แหละครับว่าเป็นระฆังสำราญ ผิวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขียวเข้มเลยนะฮะในขณะที่ใบก็ เขียวเข้มเช่นเดียวกันนะครับ มีความเขียวเด่นเป็นผิวพรรณวรรณะของชวนชมสายพันธุ์ ระฆังสำราญแล้วตัวนี้เองเนี่ยเขาก็แตกกิ่งออกมาในลักษณะเป็นกิ่งฉัดๆด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามีบางกิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะฮะมีอาการหักอย่างไรก็ตามเนี่ยกิ่งใหม่ที่แตกออกมานี่ก็ได้สมดุลนะครับแทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นกิ่งหักกิ่งเบนก็อยู่สูงนะครับ4กิ่งนี้ก็คือกิ่งรอบนะฮะกิ่งรอบชั้นที่1ก็มาโดยรอบ แต่ว่าโขดรากเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเยอะทีเดียวนะฮะแน่นไปหมด มองแทบไม่เห็น ข้างในเลยนะฮะอย่างนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ได้ไปนี่ก็ต้องไปคัดรากออกสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้เขาโปร่งๆซึ่งผมดูแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคัดรากเส้นพวกนี้ออกไปเนี่ยนะฮะ ความงามของเขาเนี่ยก็จะ เพิ่มมากขึ้นไปอีกต้นนี้เราขายนะครับขายสดนะฮะเราก็ตั้งราคาไว้ที่500 บาทรวมค่าส่ง EMS พอ ดวงอาทิตย์อัสดง ความมืดค่อยๆคืบคลานเข้ามาเนี่ยไอ้เจ้ายุงก็เริ่มมาเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนอกจากเราจะดูแลชวนชมของเราบางท่านมีสวนมีป่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องดูในเรื่องของ ยุงพวกนี้ด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากผมนะฮะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเราพบกับรายการต่างๆของทีวีชวนชมได้ใหม่ในเทปต่อไปครับ